สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เพิ่งกลับมาจากขายยางนะคะ ฝนตกอย่างหนักเลย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวให้ดู จะเริ่มหยุดแล้วนะคะอันนี้ คือจะเริ่มหยุดแล้ว ฝนตกตั้งนาน ไฟก็ดับนะคะ ตอนนี้ไฟดับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูบ้านยายสมควรกันค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เราก็มาถึงบ้านยายแล้วนะคะ น้ำก็จะ นี่ แต่รอบนี้น่าจะไม่เข้าถึงหน้าบ้านนะ เพราะมันมีคูดินกั้นไว้ นี่ แต่ว่า โอ้โห ทางเข้าบ้านนะคะ น้ำ ปล่อยปลาได้เลยนะคะ เนี่ย กินไปครึ่งเลนเลยค่ะ น้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูยายสมควรกันค่ะว่า ฝนตกเนี่ยยายอยู่ยังไงนะคะ ไปค่ะ รู้สึกว่าจะนอนห่มผ้า <laughs> โอ้โห น้ำ น้ำเข้าบ้านไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย พอดีอุ่น
น้ำท่วมบ้าน ว่าจะไปตึกปลา
โอ้ สะดุ้งอยู่ไสละยาย
จากสื่อแต่พี่ไก่
อีหลีเด้ มันเยอะจริงๆเลยนะ
อืมบึ้มบึ้มก็มา
เออ มันหลายอีหลีเด้
อืมน้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่ถ้าน้ำท่วม บ้านเด้ซั่นนะ
ท่วมวีก็เห็นแต่เส้นผม
เออ ถ้าน้ำท่วมบ้าน <laughs> น้ำท่วมบ้าน
<laughs>
เอาสะดุ้งมาบ่
สรุปมาตึก
โอ้ อยู่ไอ้ ดีนะค่อยช่างยางเสร็จแล้ว
ตกแห้งเลย
ถ้า ถ้าช่างยางยังไม่เสร็จนะ เปียกค่านั่นแหละ
อืม
เพราะว่าตอนไปก็เปียกอยู่แล้ว ตอนไปก็เปียกฝนตก ที่สารแว้ตกแรงกว่าของบ้านเราอีก น่าจะรอบสองรอบ น่าจะมารอบที่สองแล้ว ผุ่นไป
เรื่องน้ำไหลค่ะ
น้ำ น้ำไหลใส่ข้าว
ว่าเขาบ่ได้
น้ำไหลใส่ข้าว อันใส่ก่อนสะดุ้งสะดิ่งเจ้านะ <laughs> คอยเบิ่งนะเป็นตาสิตึกสะดุ้งเธอได้อย่านี่นะ
เออ น่าจะเป็นไปทั่ว
ไฟก็ดับด้วยนะ
ไฟดับไปเลย
หรือมาแล้วบ่
จักแล้ว
เออ
พ่อสร้างเขาเจ้าก็
ดีนะ ค่อยอาบน้ำเสร็จพอดีเลย
อืม
แล้วไฟก็ดับ ขอยเลยว่าโอ้พอดี ขอยปิดอันพอดีปิดก๊อกไฟกับไอ้ไฟก็ดับ เกือบมันขอยได้อาบน้ำเย็น
อืม พอแห้งแล้วจังนอน มานอนจังหลับ
เออ ฝน ฝนนี่ตกแห้งแล้วก็ตกเหิงแล้วก็
อืม
บ่ล่มพร้อม
บ่ลม
ตกอย่างสวยงาม
มีฟ้าก็เล็กๆน้อยๆ
อืม แต่ก็บ่ปังปังปานใด
อืม
มึงเด้อ อันถ้าถ้านะ เออ น้ำ น้ำหน้าบ้าน
หน้าบ้านยายมันเป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว
นี่
คนซุ่มคนเย็นมันแนวนั้น
คนซุ่มคนเย็นมาซ่านนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หาสะดุ้ง หรือว่าสั่นก็หาปลามาปล่อย
มันดำนา
เฮ้ย ดำบ่ได้มันแกน
บ่
เออ ต้องหาปลามาปล่อย
โอ้เห็น เบิ่งข่าวอยู่บ่เบิ่งเขาเจ้าอาบน้ำลอยอยู่นำมัน
เออ
อืมอันนี้มันก็สิได้ลอยอยู่
เอาลอยเจ้าผู้เดียวเนาะ เขาบ่เดือดร้อน
<chuckles> เขาก็เดือดร้อนหลายคนเนาะ
อืม แม่น ตอนเย็นว่าจะไปใกล้ใต้กบใต้อึ่งไปไหมยาย เพราะว่ายายได้แว่นตาใหม่น่าจะเห็นกบเห็นอึ่ง
ข้อยย้านแต่อึ่งเห็นข้อยนั่นล่ะ
เราต้องไปจับกบจับอึ่งเพราะว่าอะไรนะ
ข้อยบ่ไปจับเด้อข้อยย้านบาป
เอาจับตัวมันเป็นโทษเด้มันนอนเว้น
อืมเนาะ <laughs>
เออ อึ่งมันนอนเว้น อึ่งมันนอนเว้นเขาก็ต้องไปจับมัน
คือมันร้องเราก็จับ
เออ
เออ มันร้องมันเฮ็ดหนวกหูให้ผู้อื่นเราก็จับ
เออ โทษฐาน โทษฐานให้ผู้อื่นหนวกหูเขาต้องจับยามมื้อแลง
อืม
มื้อแลงเขาสิจับกบจับอึ่งเด้อเด้อ
นั่น
โทษฐานเจ้าฮ้องให้เขาอยากไล่
เออ อืม
อืม พูน
ก็เตรียมตัวได้นี่เตรียมตัวสิไปแล้ว
โอ้ยเตรียมตัวแล้ว จักหน่อยข้อยก็สิ อั่น ให้ ให้น่ะเสริมซื้อถุง อั่น อั่นถุงแยงแล้วเด้
ถุงแยงอยู่ไสเขาขาย
บ้านอั่น บ้าน บ้านกุนบุญ ไปซื้อมามื้อนี้สองถุง
อืม
ข้อยถุงหนึ่งน่ะเสริมถุงหนึ่ง
นี่
ว้าย สิก้าน สิไปจับ มันฮ้องให้อยากไล่เนาะ
อืมต้องไปจับมันเลย
เออต้องไปจับมันเด้ แต่สั่นบ่ได้ พูด <laughs> รถเหยียบน้ำเขาลงสีน่ะแต่
อา
ก็ม่วนเด้เนาะเออ มีน้ำตก
เออ มีน้ำตก
เออ บ่ต้องเล่นสงกรานต์ก็มี
เกิดว่าผู้ใดไปเอาเข้าความออกมาพอดีอาบน้ำ
อ่า เดี๋ยวสิปรับก่อน ก๋วยเจ๋ง ตอนเย็นจะไปใต้อึ่งไหม เอ้า ทำไมอ่ะ
ย้านอึ่งกัดเนาะ
ฝนตก หนาว
เออ
ก๋วยเจ๋งถาม ถามหน่อย ทำไมเขาจะต้องไปจับอึ่ง
ก็อยากกินไงก็เลยไปจับ
อึ่งมันทำอะไรถึงจับมัน
อ่า อึ่งมันทำอะไรผิดถึงจับอึ่งอ่ะ ไปจับมันทำไมถ้า
มันสั่นบักไฮโลบ่
ฮะ
<laughs>
ฮะ หรือว่ามันทำความผิดอะไรทุกคนจะต้อง พอตกเย็นจะต้องไปจับอึ่งจับกบ
ใส่ไป
อืม
ไม่รู้สิ เขาอยากจับแล้วมั้ง
อ๋อเขาอยากจับก็จับเลยเหรอ
เพราะว่ามันร้อง มันร้องเขาจึงจับ มันร้องมันทำไอ้
หนวกหูมันทำความมันสร้างความรำคาญให้
หนวกหูเออ สร้างความรำคาญ
ให้คนหรือเปล่าเขาถึงจับ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือมืดนะคะ แต่ว่าในกล้องคือมันสว่าง
อืม
ตอนนี้คือคือมันมืด
ฟ้าครึ้ม
เพราะ ไฟก็ดับ อ้าวข้าวโพด
อืม
เดี๋ยวอายุมันหอนๆมันมันอากาศหนาว
อืม
อันเห็นเขารถ
อืม
เห็นรถเขาขายข้าวโพดก็อยากข้าวโพด อันควักน้ำกับว่าท่าน
นี่เขาขายอึ่งก็จะขายอยากกินอึ่ง
เออ แต่ว่าตอนเย็นนี้ จะพาไปจับอึ่ง เออ อึ่งมันมีความผิดแล้ว <laughs>
มันต้องมีความความความผิดแน่ๆ
มันต้องมีความผิดแน่ๆ เดี๋ยวดูตอนเย็นว่าคน คนเขาจะไปจับกบจับอึ่งเยอะมากเพราะว่าอึ่งทำความผิด
อืม เอาเตรียมไว้แล้ว
เออ เขาเตรียมไว้แล้ว
แต่นาแต่ไม่มี ไม่มีแย่งเลย
ไม่มีอ่าถุง
เออ ไม่มีถุง
โอ้ยเดี๋ยวมันเข้ามา เดี๋ยวไปซื้อเอาแป๊บเดียว
มันก็มาแล้ว มันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก โอ้ถ้าไฟไหม้ขอยหยิบให้เนาะ โอ้บ่มีอันบ่มีบ่มีอันแยงขอยหยิบเป็นอยู่เด้อ
เนาะยังซุ่มน่ะออมเบิดแล้วบ่
อันค่าม่วนอยู่แต่ว่ามันหั้งอันใหญ่น่ะนะมันยาวมันก็เลยบ่บ่เป็นตาตัด อืม
มันก็เอาของไว้แล้ว
บ่ของบ่
เอาของกระบองกระแบงลง
เอออีแม่นหยังน้อนั่น
อืม
ของ โอ้บ่แม่น เออแม่นตั่วเนาะอ่อนตอนแขนแอวนั่นเดบอง แม่นบ่ฮะ
ตายเอียงก็ตายสองคนเนาะเฮาติ
กอดคอกันตายเนาะเฮา
เออ เออ
เออ <laughs> เสียงอึ่งฮ้อง เสียงอึ่งฮ้องพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ไว้เจอ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ฟ้าฟ้า
บ๊ายบาย